สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้แอปและโหลดแอปพลิเคชันนะคะ แอปที่เราจะมาสอนวันนี้คือแอปแต่งรูปนะคะ แอปแต่งรูปสามารถโหลดได้ที่ Play Store นะคะกดเข้าไปที่ Play Store เลยค่ะ กดเข้ามาแล้วก็กดคำว่าค้นหา แล้วพิมพ์คำว่าแอปแต่งรูปนะคะ แล้วก็ค้นหาค่ะ กดเข้ามาก็จะมีแอปแต่งรูปมากมายนะคะ แต่เราไม่ใช้ค่ะเพราะเราจะใช้อันที่3นะคะที่มันเป็นสีดำๆมีวงกลมค่ะ เข้าไปแล้วก็กดติดตั้งนะคะอันนี้เราติดตั้งมาแล้วค่ะ พอกดติดตั้งเสร็จแล้วก็จะกดคำว่าเปิดนะคะ พอกดเปิดก็จะเข้าไปที่ตัวแอปเลยนะคะ พอเข้ามาที่ตัวแอปมันจะขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็กดคำว่าเปิดภาพค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นภาพของเรานะคะให้เราเลือกว่าเราจะใช้ภาพตัวไหน ในการแต่ง เราจะเลือก ภาพนี้นะคะ เราเลือกภาพนี้เราก็กดคำว่าค้นพบข้างล่างนะคะ แล้วมันก็จะมีสไตล์มีโคโทนมีโค้ดนะคะ เราก็เลือกอันไหนที่สามารถเข้ากับเราได้นะคะ สมมุติว่าอันนี้นะคะ แล้วก็มากดที่ ภาพถ่ายของฉัน ถ้าคุณคิดว่ามันเข้าแล้วก็ กดคำว่าบันทึกสไตล์นะคะ ถ้ามีช่างเป็นคนที่แบบ บันทึกมาแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ไหนก็กดออกมานะคะกดกากบาทค่ะ แล้วก็กดคำว่าสไตล์ด้านล่างเลยนะคะ แล้วมันก็จะมาเข้าที่สไตล์ของคนอื่นนะคะ นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้สไตล์พวกนี้เอามาจากในเฟซนะคะมันจะเป็นโค้ดที่เขาแจกนะคะ หรือถ้าเลือกจะเอาโทนนี้แล้วก็กดตกลงจะไปเพิ่มเติมหรือลบอะไรหรือทำให้มันชัดก็ไปที่ปรับนะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกหรือปรับอะไรต่างๆนะคะ สมมุติว่าสีดำเราอยากให้มันเข้มกว่านี้เราก็ปรับให้มันเข้มค่ะ หรือว่าขาวเราอยากให้มันขาวกว่านี้เราก็กดคำว่าขาวแล้วก็เลื่อน สามารถเลื่อนได้นะคะแล้วก็กดเลื่อนไปเลื่อนมาได้ หรือว่าเราไม่อยากให้มันมีเงาเยอะเราก็ กดแบบนี้นะคะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ หรืออยากให้สีเสื้อชัดขึ้นก็กดที่อันที่3นะคะ ด้านบนนะคะ แล้วกดสีเหลืองเพราะเสื้อเราเป็นสีเหลือง ก็สามารถปรับได้นะคะแบบนี้นะคะ นี้นะคะ หรือจะทำให้มันคมชัดให้หน้าตาเรามีแบบ ชัดขึ้นอย่างนี้นะคะเราก็กดเลยค่ะ ก็เลื่อนไปเลื่อนมา ถ้าอยากให้มันความคมชัดน้อยลงก็เลื่อนไปทางซ้ายมือนะคะถ้าอยากให้มันชัดขึ้นก็เลื่อนมาทางขวามือ แล้วมันก็จะมี ความคมชัดทำให้คมชัด ลดจุดรบกวนความสว่างแล้วก็จุดรบกวนสีนะคะ ถ้าพอใจแล้วก็กด ขีดถูกนะคะ แล้วเราก็จะมาบันทึกข้างบนขวามือนะคะ ที่มันมี สัญลักษณ์นี้นะคะ ก็กดไปที่อันที่สองเลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็กดไปที่บันทึก ภาพใหม่นะคะ พอบันทึกเสร็จเราก็สามารถกดออกได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปดูที่ รูปหรือแกลเลอรี่ของเรานะคะ กดเข้าไปที่อัลบั้มค่ะนี่นะคะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ
We got kick.
เสร็จสิ้นแล้วนะคะการสอนของเราวันนี้ก็สวัสดีค่ะ